ได้แล้วอัน Ne9oz วิวมาแล้วอะเราจะกลับเมืองกันเลยอะเราเอาม้ากลับกันคนละตัวไหมก่อนเข้าเมือง
ได้ได้ได้
ข้าจับม้าไม่ค่อยเก่งนะ
โอ้ยเจ้าทำดีที่สุดของเจ้าแล้วอย่างน้อยก็จับได้
ทำไมมันวิ่งอย่างนั้น
อืมเดี๋ยวข้าจับให้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรอ่ะข้าอยากขัด
อืมอาตีอาตีไปไหน อ่าตามข้ามาพอดีเลย
ข้ารอเจ้าต้องนานอ่ะ
ข้าหาเจ้าไม่เจอ
ข้าก็รอไปเหอะต้องนานอ่ะ
อืม วันนี้เสร็จภารกิจแล้วพอได้ตังค์อยู่อะ
เจ้าจะไปแล้วหรือ
อ่ายังไม่รู้จะทำอะไรต่อ อาจจะไปฝากธนาคารก่อนนะ
อืม
Ne9oz
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ
ไซมอนเหรอ
ท่านลองหาทางขึ้นดู
ใช่แล้วท่านไปสุสานมาหรือยังน่ะ
ไปแล้วอะข้าโดนยิงด้วยอะ
เออ
โดนยิงระหว่างขุดอะแต่ข้าไม่เอาเรื่องเขาอะ
ข้า พอดีข้า มี ธุระนอกโลกนะ
อ๋อไม่
ข้าก็เลยไม่ได้เข้ามาตามหาเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะ
จะมีแผนจะไปอีกทีเมื่อไหร่นะ
อ่าอาจจะไปอีกสักรอบนึงอะ
ประมาณกี่ยามนะ
อีกอีกสักรอบไหมอะ อาตี
ข้าน่าจะไม่ได้ไปแล้วว่ะ ข้าต้องไปหาน้องชายที่กำลังจะนั่งเรือมานะ
อ๋อ โอเค
แล้วข้าก็ต้องนั่งเรือ
ไว้โอกาสหน้าแล้วกันสหาย
เดี๋ยวข้าบอกอีกทีหนึ่งนะ
ได้เลยเดี๋ยวข้าไปกับไซมอนก็ได้อะ
ได้เลยอะ อุ้ย
ข้าต้องส่งสารข้ามี พี่น้องอีกสองคน
เขากำลังมาเหรอข้าต้องการคนคุ้มกันหนึ่งคนน่ะ ตอนระหว่างข้าขุดอะแล้วเดี๋ยวข้าสลับคุ้มกันให้อะ
เจ้ามีแหล่งหาพวกหรือเปล่า
มีอะ
มันเลยราคาเท่าไหร่ชิ้นละห้าร้อยหรือเปล่า
อืมไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเหรอ
ใช่แต่ข้าขอไม่บอกนะข้ารักษาความลับแต่ว่าข้าอาจ
โอ้ยไม่เป็นไร
ข้าอาจจะมาขายเจ้าต่อ
ก็คือรอบ
เจ้า เจ้าเจ้า make sure ได้เลยว่าข้าให้ราคายุติธรรมเสมอแลกกับการที่ข้าไม่บอกที่อยู่โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคเสมอ
แล้วเจ้าอยู่แถวไหนอะปกติอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าซื้อมาแล้วข้านัดเจ้าอีกทีแล้วกันโอเคเปล่า
เจ้ามีเลขนกค่าสงสารมาก็ได้พวก
ได้เลยได้เลยอะ
ไปเลย ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันเดี๋ยวข้าไปซื้อก่อนนะ
โอเค
สองร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อย สองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน มีใครเอาของเกษตรไหมข้าให้ฟรีอ่ะ ข้าจะเคลียร์กระเป๋าตัวเองอ่ะ
ว่าไงนะ
ว่าอะไรนะท่าน
มี ท่านอยากได้อ่าผลผลิตไปปลูกไหมข้าให้ฟรีอ่ะข้าจะเคลียร์กระเป๋าตัวเองอ่ะ
ข้าจะเรียกท่านสั้นๆว่าอะไรดีนะ
ข้าหรือ
ได้สิ ถ้า
เรียก
เจ้าไม่ต้องการแล้วนะ
เรียกข้าว่าโทเบียสก็ได้ โทเบียสนะ
อะไรนะ
ได้เลยโทเบียส
ท่านท่านใครพูดอยู่อ่ะ
ขึ้นเข้ามา ขึ้นมาเข้ามา
โอ้
ข้าเนี่ยแหละที่ยืนอยู่ข้างเจ้านะ
ท่านเอาไหมอ่ะ
เรียกข้าสั้นๆว่าดีมอส
ข้าให้ฟรีอ่ะเพราะข้าเคลียร์
ได้เลย
มันข้าต้องเหยียบลูกไหนก่อนอะ
กระเป๋าอ่ะท่านเลขอะไรอ่ะ เลข เลขไอดีอ่ะ
ข้าสองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
หรือ ถ้าหนูต้องการล่ะ ดูเหมือนว่ากระเป๋าข้าจะเต็มเหมือนกันนะ
เจ้าหนู
ค่ะ
เอาพืชผลไหมข้าให้ฟรีอ่ะข้าจะเคลียร์กระเป๋าตัวเองอ่ะ
อ๋อได้เลยได้เลย หนูเอาหมดเลย
สักครู่นะยัง
เออขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
โอ้ โอ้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  อืม หนูกระเป๋าเต็มอ่ะมันคืออะไร
อ๋อมันคือถังน้ำอ่ะไม่เป็นไรอ่ะข้าประมาณนี้ก็น่าจะพอไหม ยังมีพื้นที่ว่างอีกไหมอ่ะ
พื้นที่ว่างสำหรับอะไรหนูต้องดูก่อน
เจ้าอยากได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ หนูมีแต่เมล็ด
เจ้าอยากได้เหยื่อตกปลาไหมอะข้าซื้อมาแต่ข้าไม่มีเวลาไปตกเลยอะ
อืม
เออเจ้าอยากตกปลา
อืมได้เลย
ซื้อมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วกระเป๋าเต็มดูยังไง
ข้าว่าท่านอาจจะมีกระดาษ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาทำไมนั่นซื้อมาเยอะจัง
อีกอย่างได้ไหมน่ะร้านค้าอยู่ตรงไหนหรือท่าน
ว่ายังไง ราคาทั่วไปงั้นเหรอ
ใช่เลยท่าน
ไม่ไกลตามข้ามา
โอเคท่าน
เจ้าตกได้ทุกชนิดเลยอะข้าซื้อมาทุกแบบเลยอะเปล่าหรอกข้าแค่อยากลองดูว่า
ขอบ
มันตกแล้วได้เลยอะดีว่าข้าไม่มีเวลาตกจริงอะ ชีวิตข้ามัน
ขอบคุณท่านมากเลยนะ
ชอบยิงมากกว่า
โชคดีนะท่าน
เออท่านชื่ออะไรเหรอเผื่อว่าวันไหนของข้าเยอะๆข้าจะได้ฝากกับท่านไว้อะ
อ๋อ ฮะ ฉันมีนามว่าวิลมานะ
วิลมา ท่านเพิ่งเพิ่งมาเหรอ
ใช่แล้ว ฉันมาเมื่อวานนี้นะ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันมี อะไรฉันจะติดต่อไปอ่ะเธอมีเลขนกอ่าเป็นเลขอะไรเหรอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกนะ ท่านมีนามว่าอะไรนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกวิลมา คุณลุงวอกอ
ข้ามีนามว่า Ne9oz อ่ะ
มิวสิกโน
ลีโอเหรอ
ใช่แล้วอ่ะอันนี้พ่อท่านเหรอ
โอ้
ไม่ใช่
เออข้าฝากของให้กับเด็กอ่ะพอดีว่าของข้าเยอะมากเลยอะ
อ๋อดีแล้วนะ
มีมีม้าฝากข้าไหมล่ะ
เออ ไม่มีเลยอ่ะถ้ามันขายลาตัวนี้ได้ก็โอเคแต่มันขายไม่ได้อะ
เอ้ย เอ้ยลาเท่าไหร่หรอ
ลามันไม่มีขายเลยสิมันหมดเขตไปแล้วอะของรัฐบาลเนี่ย
โอ้ อยากได้
เดี๋ยว
โอเคค่ะไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันวิลมาสวัสดีท่าน คาดแดง
สวัสดี ข้าชอน
สวัสดีชอน
อืม ไว้เจอกันนะ
ท่านมีของที่อยากได้ไหมอ่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้อ่ะข้าอยากรู้ว่าท่านอยากได้อะไรกันอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ ท่านมานานยัง
ข้าอยากได้ ไม่นานนะเพิ่งมาเหมือนกัน
อืม
อยากได้เกวียน
คืออะไรนะ
เกวียน
เกลื่อนคืออะไรอ่ะ เกลื่อน
เกวียนเกวียน
เกวียน
เกวียน
มันคืออะไรอ่ะเกลือนเกลือเหรอ
อ่าเกลือผนึกเกลือน่ะ
เกลือ เกลือใช่ไหม โอเคข้ามีเกวียนหรือเกลือ
เกวียน เกวียน เกวียนล้อน่ะ
เกลือล้อ
ม้าลากน่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคโอเค
ใช่ มีอาหารหรือเปล่าล่ะ
มีมีแต่ว่าต้องไปทำก่อนอ่ะมีหนังมีมีเนื้อสัตว์ให้ไหมล่ะ
อ๋อ มันใช้เยอะหรือเปล่า
เจ้าจะเอากี่อันน่ะ เดี๋ยวค่าขายให้ถูกๆเลยสามสิบบาทก็ได้ นี่ถูกแล้วนะทางเดี๋ยว
ถ้ามี ข้ามีแค่เนื้อห้าชิ้นเอง
มันก็ได้ห้าชิ้นน่ะเอาไหมอ่ะ
มันเวลากินแล้วมันได้กินน้ำไหม
ไม่ต้องกินน่ะ
อ่าเจ้าฉลากอะไรล่ะ
สามสองศูนย์ อัมอิมเอมิลันป่ะเนี่ยอัม
เออ
อิมิลันป่ะ
เออโทษโทษโทษ
ชื่ออะไรคุ้นคุ้นอามิลันอามิลันอามาริน
โอ้
ม้าเจ้าเป็น
นะ
อมรินทร์ลีโอ
อะไรนะ
เอออามารินเออ
อัวชื่ออมรินทร์ลีโอ
อามารินอามาริน
ไหนเจ้าไปทำไกลหรือเปล่า
ทำไกด์คือ
ทำ ทำอาหารไกลหรือเปล่า
ไม่ไกลตรงนี้เองซาลูเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเอาตามไปที่โรงม้าไหม ข้า
อ่าท่านท่าน
ข้าจะพาเจ้าหนูนี่ไปไปดูม้าก่อน
อ๋อโอเคโอเค เอ้ยข้าจะเอาของออกพอดีอ่ะมันมันเยอะเกินจนข้าเก็บอะไรไม่ค่อยได้แล้วอะ
อืมอืม ข้าจะให้เขาไปทำอาหารให้เรานะ ใครหายไปไหน
เจ้า เจ้าหนูหลับอะ คนเมื่อกี้ชื่ออะไรอมรินทร์
นี่ไงอยู่ข้างนี่ไงอยู่อยู่ขวามือนี่ไง
ทำไมข้าไม่ได้ยินเสียงเจ้ามือเจ้าหนูเลย
เนี่ยเขา อ้าว แล้วโอ้โหแล้วแล้วข้าเห็นหมดทุกคนเลย ไปไปที่โรงม้าไปเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าหนูนี่ไปทำอา
ไอสัตว์เต็มข้อ
อ่า
โอ้มันขายไม่ได้ครับ
คุณลุงตั้งราคาได้นะ
โอ้จริงหรือเปล่ามันเป็น ถ้าตั้งน่าจะตั้งแพงถ้าไม่ก็อยากขายนะ
ให้หนูฟรีก็ได้ ให้